สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาดูรถพ่วงข้างนะครับผม วันนี้จะเป็นรถพ่วงข้างขายกาแฟนะครับผม รูปแบบสไตล์ทางร้านนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม รถขายกาแฟ ที่เหลือขึ้นอยู่กับลูกค้าต่อเติมเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดของตัวรถนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะให้เป็นล้อแม็กนะครับผมโช้ค1คู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คตัวรับน้ำหนักนะครับผมล้อแม็กยางใหม่นะครับ แผ่นปูพื้นนะครับ จะเป็นแผ่นสแตนเลส304นะครับ ตัวนี้เกรด304นะครับ โครงสร้างเราเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับ รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับ เราก็จะมีที่วางถังแก๊สให้นะครับ แล้วก็ ที่วางถังน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกันศาสตร์หนึ่งข้างนะครับ ให้ลูกค้า เลือกเอานะครับ ว่าจะไว้ข้างไหนนะครับผม แล้วก็ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ด้านซ้ายนะครับผม รูปแบบการติดตั้งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาดูในตัวรถนะครับ ในตัวรถก็จะมีหลุมหม้อวางกาแฟนะครับผม พื้นที่ใช้งานนะครับ กว้างนะครับผม มีที่ล็อกขวดล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือลูกค้าบอกจะไปตกแต่งเอาเองนะครับผม ประมาณนี้เลย ด้านล่างเราก็มีประตูให้นะครับ ประตูเก็บของนะครับ เลื่อนเป็นบานเลื่อนนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นชั้นใต้หลังคานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมวางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้นะครับ รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีช่องดูไฟตรงนี้นะครับ หลุมหม้ออยู่ตรงนี้นะครับผม เบอร์โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับไพศาลการช่าง 0653439962 นะครับ โอ้วันนี้ลมแรงนะครับผม ด้านหน้าลูกค้าขอเป็นถังแก๊สเพิ่มนะครับ เผื่อมันหนักท้าย ผมก็เติมให้ด้านหน้านะครับผม แล้วก็จะมีกรอบป้ายนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อป้ายมาเสียบได้เลยหน้าหลังนะครับ ป้ายเมนูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รูปแบบการใช้งานนะครับรถกาแฟ อยากได้แบบไหนสั่งเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ